สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ คันนี้ต้องบอกว่า Camry Toyota Camry 2.4 Hybrid มีกี่คันกี่คันก็ส่งมอบกันหมดแล้ว วันนี้อีกหนึ่งคันครับ ปี 11 ครับ สวยๆ สีฟ้าสไตล์สวยงาม VIP คันนี้เปิดราคามาเพียง 249,000 บาท ผ่อน 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ไมล์แท้วิ่งมา 190,000 กว่ากิโลครับ แบบสภาพพร้อมใช้งานครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ มีจอ Android รุ่นใหม่ ปรับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทันยุคทันสมัย การประหยัดน้ำมันต้องบอกว่าไฮบริดตัวนี้เลข 2 บวกครับ 21 22 23 โลลิตรกันเลยทีเดียว จัดไปครับ เครื่อง 2.4 ไฮบริดครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกใครชอบคันนี้โทรมาเลยครับ 0885845375